สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณคือชาวธาตุไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจากนะคะ เริ่มต้นกันนะคะ จากในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณนะคะเจออะไรมาบ้างค่ะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มาดูกันค่ะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษ คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์คะ ไพ่หนึ่งดาบค่ะ เดวิลนะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ Lover นะคะ Devil เข้ามาพร้อมกับ Lover เลยทีเดียวนะคะ อืม ก็สำหรับนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะ เอ่อ นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ คุยกับชาวราศี เอ่อ มิถุนลัคนามิถุนนะคะ อาจจะคุยกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ตัวคุณนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษบางคนอาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ตัวเรานะคะ เข้าไปเป็นมือที่สามของเขา หรือนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวคุณคิดถึงเขาค่ะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นั้นได้นะคะ ทั้งรักทั้งหลง ทั้งผูกติดยึดติดนะคะ มีความผูกพันกันอยู่ตรงนั้นนะคะ มีความ รัก มีความผูกพันนะคะ ทั้งรัก ทั้งหวงนะคะ ทั้งหลงไหลนะคะ ทั้งผูกพัน ตัวคุณและตัวเขาอาจจะเขาเรียกว่าคบหากันมานานแล้วนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยัง มีความสัมพันธ์กันอยู่ ยังมีความผูกพันกันอยู่นะคะ ยังแต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะจับต้องไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณและตัวเขาคุยกันผ่านโลกออนไลน์ ผ่านสื่อโซเชียลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ จากในอดีตที่ผ่านมา ไม่รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะจับต้องยากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ตัวคุณรู้สึก เหมือน ทั้ง รัก ทั้ง หลงนะคะ ทั้งรู้สึกผูกพันและรู้สึกถูกพันธนาการไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณค่อนข้างที่จะขาดเขาไม่ได้เลยนะคะ จากในอดีตที่ผ่านมาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในช่วงนะคะ เดือนอ่า มีนาคมในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูแนวโน้มสถานการณ์ความรักของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ไพ่แปดดาบนะคะ ไพ่ Judgment ค่ะ ขออภัย แปดดาบ Judgment นะคะ คิงถือเหรียญค่ะ คุณมีความรักที่มั่นคงกับเขา มากๆเลยนะคะอืม และไพ่คิงถือถ้วยนะคะ คุณจะยังไม่ปล่อยเขาค่ะ ไม่ว่าเขาหรือคุณจะยังไม่ปล่อยกันและกันไปนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณและตัวเขาน่าจะเป็นคนที่คบหากันมานานมากกว่า ห้า ปี สิบ ปีนะคะ บางคนเนาะ ตัวคุณนะคะ คิดว่าเขาอะเป็นคนสุดท้ายในชีวิตของคุณแล้วแหละนะคะ คุณทั้งคู่ยังคงถือกันและกันอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ยังรู้สึกว่าไม่ ไม่อยากจะไปไหนแล้ว ไม่อยากจะ เจอคนใหม่ ไม่อยากจะศึกษาเรียนรู้กับคนใหม่นะคะ ในความคิดความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกว่าตัวเขา เป็นเนื้อคู่ เป็นคู่ชีวิต เป็นคนสุดท้ายที่คุณจะ เปิดใจ เป็นคนสุดท้ายที่คุณจะมอบหัวใจให้นะคะ คุณมีความรักที่มั่นคงกับเขามากๆ แต่ณ เวลา แต่ณเวลาเดียวกัน อารมณ์ของคุณก็อ่อนไหวมากๆ เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่รักคนยาก และถ้าหากว่ารักใครไปแล้วนะคะ ก็จะเหมือนกับมอบ ให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจแล้วก็ตัวของคุณนะนะคะเนาะ ก็รักเขานะคะไปทั้งตัวและหัวใจไปแล้วอะค่ะ แล้วก็มีความมั่นคงกับคนคนนี้มากๆเลยนะคะ อืม ก็ไม่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ ผูกติดยึดติดกับคนคนนี้มากๆเลยนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษเนาะ อ่า นะคะ ในเดือน ในครึ่งเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ตัวคุณก็ยังคงไม่ไปไหนนะคะ ก็ยังคงรักนะคะ ยังคงมั่นคงกับคนคนนี้ถึงแม้ว่านะคะ ตัวคุณจะ มองไม่เห็นอนาคตความสัมพันธ์กับเขาคนนี้ว่าจะเป็นไปอย่างไรนะคะ แต่ที่สุดแล้วค่ะ คุณยังไม่อยากจะปล่อยคนคนนี้ไปนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ คุณก็อยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตในทุกๆวันนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าในอนาคต สามปี ห้าปี มันจะเป็นอย่างไร คุณ เลือกที่จะบางคนเลือกที่จะไม่คิดถึงอนาคตไกลขนาดนั้นนะคะ ขอแค่วันนี้และพรุ่งนี้ยังมีเขาอยู่ คุณก็พอใจแล้วนะคะ เนาะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนาะของเดือนมีนาคมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ขอดูเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ไพ่สเตรนนะคะ แปดถ้วยค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ และได้เป็นไพ่สองถ้วยค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณถึงแม้ว่า เส้นทางความรักของคุณกับคนคนนี้นะคะ จะค่อนจะมีอุปสรรคมากมาย จะยากลำบากขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องราวของ อายุนะคะ ที่แตกต่างกัน ความแตกต่างทางด้านอายุนะคะ ภาษาเชื้อชาติวัฒนธรรมศาสนาประเพณีเนาะ หรือนะคะ อาจจะเป็น อาจจะเป็นอุปสรรคทางด้านระยะทางก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คือตัวคุณและตัวเขาอะค่ะ ถ้าหากว่าผ่าน อุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปได้นะ อีกไม่นานค่ะ ความมั่นคง ความรักที่มั่นคงของคุณนะคะ จะนะคะ เขาเรียกว่าตอบแทนนะคะ จะตอบแทนความรักที่มั่นคงให้คุณนะคะ ความสมหวังนะคะ ไพ่สองถ้วยขึ้นมาเป็นไพ่สรุปนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากขนาดไหน สิ่งที่คุณรอคอย คุณต้องการความมั่นคงในเรื่องราวของความรัก คุณต้องการความรักที่ เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นรักแท้ของคุณน่ะ นะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวัง คุณจะได้ในสิ่งที่คุณรอคอยมานานนะคะ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณและตัวเขาเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นอุปสรรคทางด้านภาษาวัฒนธรรมอายุนะคะ ศาสนาหรือแม้แต่กระทั่ง เอ่อ เขาเรียกว่า ความมั่นคงอะค่ะนะ ทางด้านฐานะความมั่นคงก็ตามนะคะ ถ้าหากว่าไม่ใช่รักสามเศร้านะ นอกเหนือจากรักสามเศร้า อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะคะ คุณจะนะคะ ผ่านพ้นมันไปได้ แล้วคนคนนี้นะคะ จะเป็นคู่ของคุณ แต่ถ้านะคะ ที่ผ่านมาคุณออกจากเขาไม่ได้ เพราะว่าเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้านะคะ ไม่รู้สึกว่า น่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่ไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะ หลังจากที่เดินออกจากความสัมพันธ์นั้นไปแล้วนะคะ จะได้เจอคนใหม่ที่เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ มีสองกรณีนะ ไม่งงนะคะ โอเคค่ะ ขอคำแนะนำนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำนะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำด้วยค่ะ ไพ่เก้าดาบค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ ไพ่ทาโร่เข้ามาบอกว่า นะคะ ในส่วนของคำแนะนำ ตัวคุณค่อนข้างที่จะมีเป็นคนที่ มีความเครียดนะ คิดเยอะคิดมากค่ะ วิตกกังวล แม่ไม่อยากให้คุณวิตกกังวลมากเกินไป อะไรก็ตามที่คุณสงสัย อะไรก็ตามที่คุณ เคลือบแคลงใจ จงคุยค่ะ จงคุยกันนะคะ จงคุยให้มันเคลียร์นะคะ จงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนะคะ อย่าวิตกกังวลมากเกินไป สถานการณ์ต่างๆมันอาจจะไม่ได้เลวร้าย อย่างที่คุณคิดก็ได้นะคะ จงพูดคุย จงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวของเขา จะเป็นครอบครัวของคุณ อาจจะเป็น ระยะทางอาจจะเป็นความแตกต่างทางด้านอายุ หรือว่าทางภาษาวัฒนธรรมนะคะ จงคุยกัน จงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหานะคะ แล้วถ้าหากว่าคุณจับมือกันให้แน่นมากพอ ไม่จำเป็นที่จะต้องวิตกกังวลเลยนะคะ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคำแนะนำค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ที่ดีเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ